วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เป็นอาคารประหยัดพลังงานสูงสองชั้น ตั้งอยู่ติดกับเขื่อนลำปาวใช้เป็นศูนย์ถ่ายทอดงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ดูแลพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ด เป้าหมายการดำเนินงานในอนาคต คือสนับสนุนให้สมาชิกดำเนินงานตามแนวทางของอพสท เพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน น้อมนำโครงการพระราชดำริ อพสท ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนสร้างหลักสูตรระดับปริญญาตรี นักอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น รวมทั้งผลักดันให้อพสท เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นกลางทางคาร์บอน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการสารสนเทศงานวิจัย นวัตกรรม และทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เช่น การใช้ประโยชน์จากสมุนไพรมหาดในรูปแบบต่างๆ อาทิใช้ด้านการเจริญของเชื้อแบคทีเรียดื้อยา แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เก็บรักษาได้นาน แสดงสิ่งประดิษฐ์เครื่องอบแห้งไม้ไผ่ด้วยคลื่นไมโครเวฟ รวมกับระบบลมดูด ได้รับอนุสิทธิบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเครื่องช่วยลดความชื้นของไม้ไผ่ที่เหลาให้บาง เพื่อตัดเป็นดอกไม้ ถวายเป็นพุทธบูชา ในประเพณีงานบุญของชาวภูไทยนิทรรศการผลงานทางวิชาการของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อาทิ โครงการจัดทำฐานข้อมูลใบลาน และจารึกภาคพื้นลุ่มน้ำปาว สู่ระบบฐานข้อมูลดิจิทัล เพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา จากการสำรวจปรากฏใบลาน หนึ่งพัน ผูก แบ่งได้ ห้า หมวด คือตำรายาและการรักษาโรค ตำราเรียนวรรณกรรมทางโลก วรรณคดี และเรื่องทางพระพุทธศาสนานิทรรศการศูนย์แม่ข่ายและศูนย์ประสานงาน อพสท มกส มีการดำเนินงาน สาม กรอบ แปด กิจกรรม บนฐานทรัพยากร สาม ฐาน คือทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ปัจจุบันมีโรงเรียนสถานศึกษาเป็นสมาชิกงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เจ็ดสิบสาม แห่ง มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ ซึ่งตั้งมานานกว่า ห้าสิบ ปี บนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ เพื่อเป็นแหล่งทดลองและเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน เชื่อมโยงงานวิจัยสู่ภาคปฏิบัติ ปัจจุบันมี สาม แผนก คือพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ และประมง ในอนาคตมีแผนที่จะถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการเกษตรสมัยใหม่ ให้นักศึกษาและเกษตรกรได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารพุทธยานรังสีบารมี ประชานาคูสามัคคีอนุสรณ์โรงพยาบาลนาคู ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นอาคารฟอกไตและสุขภาพแบบองค์รวม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยโรคไตที่ต้องเดินทางไกลไปรับการฟอกไตในต่างอำเภอและตัวจังหวัด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตได้รับการรักษาที่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับการอุปถัมภ์จากพระครูวินัยทร วัฒนายานวโร เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี และพระมหาพันธวัฒน์ธรรมวัฒโน รองเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี จังหวัดขอนแก่น และศิษยานุศิษย์ รวมทั้งโรงพยาบาลนาคู ร่วมกับคณะสงฆ์วัดป่าพุทธยานรังสี ส่วนราชการ นักธุรกิจ ประชาชนชาวอำเภอนาคู ร่วมกันทอดผ้าป่าสมทบทุนสร้างอาคาร จากนั้นทอดพระเนตรห้องฟอกไต หน่วยไตเทียมโรงพยาบาลนาคู มีเครื่องฟอกไต แปด เครื่อง เริ่มให้บริการตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีผู้ป่วย สี่สิบแปด คน ซึ่งอำเภอนาคูมีจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน โรคไตเรื้อรังระยะที่ ห้า จำนวน เจ็ดสิบสอง คน ผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตจำนวน หกสิบ คน โรงพยาบาลนาคูเป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง มีบุคลากร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ดูแลรักษาประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร ตรวจรักษาผู้ป่วยเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน อัตราการครองเตียงของผู้ป่วยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ โรคที่พบบ่อย สาม อันดับแรก คือโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการย้อนรอยประวัติศาสตร์ อาทิ พระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบรมวงศานุวงศ์ ในพื้นที่อำเภอเขาวงและอำเภอนาคู วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยทหารพรานที่บ้านนาคูเดิมเป็นอำเภอเขาวง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาทหารที่บาดเจ็บและประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบนิกร และนักเรียนบ้านนาคู พัฒนากรปกลางอุปถัมภ์ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านนาคู และเสด็จพระราชดำเนินอ่างเก็บน้ำห้วยจาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าทออัตลักษณ์พื้นถิ่นจำนวน สิบแปด ลาย สิบแปด อำเภอ ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่ออนุรักษ์ผ้าลายโบราณ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนยานวิสิตวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปและมีพระราชดำรัสว่าผ้าลายโบราณจะไม่มีคนสืบทอดซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการค้นหาลายผ้าโบราณแต่ละอำเภอและนำมาทอขึ้นใหม่เป็นลายผ้าประจำอำเภอมีชื่อเรียกต่างๆเช่นอำเภอนาคูลายหน้าหัวซองอำเภอร่องคำลายขันหมากเบงเสงกลองร่องคำอำเภอห้วยเม็กลายดอกค้อช่อดอกกระโดนและยังสอนให้เด็กๆทอผ้าด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ยังมีกลุ่มทอผ้าในรูปแบบต่างๆอาทิกลุ่มทอผ้าสีขาวผู้สูงอายุใช้เป็นผ้าห่มผ้าพันคอผู้ทอมีอายุ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปีช่วยให้พัฒนาความจำออกกำลังกายมีสุขภาพจิตที่ดีมีสังคมมีรายได้นอกเหนือจากการทำนา กลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านกุดตาใกล้ตำบลนาวังอำเภอนาคูมีสมาชิกประมาณ สี่สิบ คนทำผ้าย้อมครามเนื่องจากในหมู่บ้านมีต้นครามจำนวนมากโดยทำมือทุกชิ้น ผลิตขึ้นมาทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูกต้นฝ้ายเองผ้าพันคอได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปห้าดาวผ้าขาวม้าและผ้าคลุมไหล่ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปสี่ดาวปัจจุบันออกบูธตามงานต่างๆและพัฒนาชุมชนและพาณิชย์จังหวัดพาไปออกบูธตามงานต่างๆมีรายได้เสริมประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน และผลิตภัณฑ์พรีเมียมตำบลนาคูที่ได้รับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปและ เอส เอ็ม อี จังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้นำผ้าไหมแพรวาลายดอกรักราชกัญญาที่ทอโดยภูมิปัญญาชาวบ้านอำเภอคำม่วงชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศมาต่อยอดเป็นสุดยอดสินค้าพรีเมียมจังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มเสื้อเย็บด้วยจักรปักด้วยมือจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการรวมตัวของแม่บ้านเกษตรกรที่มีความสามารถในการเย็บปักเสื้อพื้นเมืองด้วยฝ้ายธรรมชาติสีขาวและสีตุยหรือสีครามทอและตัดเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามประณีตทันสมัยเช่นตัดเป็นชุดไทยจิตรลดาสามารถสวมใส่ไปในงานต่างๆได้อย่างเหมาะสม ในส่วนของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิมคุ้มเก่าอำเภอเขาวงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านกุดสิมเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระราชทานเงินเพื่อเป็นทุนให้ชาวบ้านปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าไหมแกะสลักและจักสานเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้ครอบครัวมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนและทรงรับราษฎรที่เจ็บป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและติดตามความก้าวหน้าของโครงการศิลปาชีพในพื้นที่แห่งนี้ถึง ห้า ครั้ง สำหรับผ้าไหมแพรวาบ้านโพน อำเภอคำม่วงนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้ฟื้นฟูและอนุรักษ์ หลังจากเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านโพน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้พระราชทานเส้นไหมแก่ชาวบ้านเพื่อทอถวาย และทรงนำไปตัดฉลองพระองค์ที่มีความงดงามมาก ต่อมาทางราชการได้สนองพระราชดำริจัดตั้งกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนขึ้น ผ้าแพรวาได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไหม โดยเฉพาะผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์อำเภอคำม่วง ได้รับการขึ้นทะเบียนเครื่องหมายบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำคัญ ผ้าไหมแพรวามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นำรายได้มาสู่ชาวบ้านโพน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้อยู่ดีกินดี มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดมรดกทางหัตถกรรมอันล้ำค่าของไทยให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน